ตอนนี้เราก็มี task เหลืออยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอชมพูนี่มาเฮ้ยมันมุดท่อมาทุกคนนั่งไงนั่งไง <laughs> โดนฆาตกรตามอยู่ทุกคนช่วยด้วยใครก็ได้นี่ไงสีฟ้าสีฟ้าเราจะไปเอาสีฟ้าตามเคยนะครับ ครั้งแรกก็จะได้เป็น impostor ทุกครั้งเลยนะ เราไม่รู้ว่าเขาเอาใจคนเล่นหรือเปล่าโอเค ตอนนี้เราเป็นกับใครเนี่ยสีเขียวเหรอ น่าจะเป็นเขียวอ่อนนะครับเอานี่นี่นี่อยู่นี่ โอเควันนี้มาแล้วนักเลงทิมมี่ sabotage ได้ยังเฮ้ยยังไม่ได้อีกอะเมื่อไหร่จะอัปเดตเพื่อน เล่นมานานแล้วนะเพื่อนตอนนี้ก็รอเวลานับถอยหลังอยู่นะครับ10 วินาที มีใครมาไหมนะดูนะครับวันนี้เราจะไปเตะบอลกัน เลข22โอเคเฮ้ยสีขาวโอเค มาเลยเพื่อน นายเป็นผู้โชคโอ้โหโอ้โหโอ้คนเยอะจัดไม่ได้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 คิวตัวนี้ก็โดนแน่นอนนะฮะ โอเคตามสีชมพูแล้วก็สีส้มไปนะครับ เมื่อกี้สีเขียวอยู่สีเขียวเมื่อกี้เพิ่งขึ้นมาหรือเปล่า โอเคไปไกลๆสิจะมาแถวนี้มาทำไม สีเหลืองวิ่งไป นี่สีฟ้าโอเคสีส้ม หาทางไม่ได้เลยเพื่อนเอ้ย โอเคเนียนๆโอ้โหมาอีกแล้ว <laughs> ไอ้คู่นี้ทำได้ก่อนมั้ง โอเค สีชมพูจะมากดหรือเปล่าเนี่ยนั่งไง เฮ้ยฉันเห็นเขียวอ่อนอ่ะมันขึ้นมาจากท่อแล้วก็ไล่ล่าเราสีดำบอกสีส้มอ่ะ fake task เอาแล้วเอาแล้วสงสัยใครกันแน่สีเหลืองบอกเขียวอ่อนนะครับแล้วก็สีดำบอกสีส้มสีดำกำลังบอกว่า orange ใช่ไหมสีส้มโอเคสีแดงบอกฉันเห็นสีเขียวอ่ะตามสีเหลืองไป เอางานเข้ามันจะมาที่เราด้วยอ่ะมันบอกสีน้ำเงินด้วยทุกคนงานเข้าแล้วไงสีแดงบอกโหวตสีส้มก่อนแล้วค่อยสีเขียวเหลืองยืนยันนะว่าต้องเป็นสีเขียวไม่ได้ฮะเราต้องช่วยเพื่อนโอเคสีส้มโดนไป ยาวๆไปเพื่อนเฮ้ยสีขาวโหวตเรานี่ไม่ได้นะครับเราต้องจัดการสีขาวก่อน เขียวงานเข้าแล้วนั่นไงเอาละครับทุกคนตอนนี้ทุกคนอะสงสัยเราแล้วสีเหลืองใช่ไหมสีเหลืองบอกว่าสงสัยเราด้วย โอเคไอเหลืองใช่ไหม เขียวอ่อนไปเลยไปไกลๆเลยไม่ต้องมาแถวนี้เดี๋ยวโดนอีก10 วินาทีปุ่มพร้อมโอเคสีขาวไอสีขาวโหวตเราใช่ไหม ได้ขาวกับเหลือง สีฟ้าอยู่นี่สีฟ้าอยู่นี่สีแดงเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่น่าจะมีใคร ลาก่อยนะเพื่อนรีบวิ่งไปเพื่อนรีบวิ่งไป สีฟ้าอย่าขึ้นมานะ สีฟ้าอย่าขึ้นมา เอ้าใครเจอเนี่ยโอ้สีเหลืองไอ้เขียว self report นี่มาไอ้เขียวแกโดนแน่เลยแกไม่น่าไป report เลยเนี่ย <laughs> นั่งไงนั่งไงสีฟ้ามาแล้วมันเป็น lime แน่นอน blue เฮ้ย เฮ้ยอะไรกันมาโยนทำไมเนี่ยโดนทรยศอีกแล้วนายทำไมไม่แก้ตัวไปเนี่ยโยนให้ฉันทำไมเนี่ยโถ่เอ้ยเล่นไม่สนุกเลยอย่างเงี้ยเอาดิครับแก้ตัวดิครับ <laughs> เราก็จะบอกว่าไอ้ lime แน่นอนโอเคเพราะทุกคนรู้ว่าไอ้ lime นี่ไงล่ะเอ้าไอ้สีขาวเป็นบ้าอะไรเนี่ยและสีชมพูด้วย เป็นอะไรกันมาเนี่ยพูดสักขนาดนั้นไม่เชื่ออีก เฮ้ย เอาไงต่อเอาไงต่อ ไอ้สีฟ้าสีฟ้ารู้ไอ้สีชมพูไม่รู้เรื่องสีขาวด้วยสีขาวนี่บื้อเลยแหละมาตามมาตามมาติดๆน่าจะได้เป็นผีแน่นอนมานี่เลยมานี่มานี่แหมที่ทำงานเลยนะ <laughs> เอาละ เราจำหวะก่อนนะ10 วินาทีสุดท้ายแล้ว เอ้าไอ้เขียวอ่อนไอ้ทรยศไปไกลๆเลยแกอะ แหมรีบตามมาเลยมาทำไมวะไปดิไปดิอย่ามาแถวนี้นะ บอกเลยนะทุกคนอย่าไปยุ่งกับพวกทรยศนะอย่าไปช่วยมันด้วยแค้นมากครับแค้นมากงานนี้ เอ้าอะไรของคุณมาทำไมเนี่ย มาทำไม ไปดิครับมาทำไม เอ้าลงมั่งแหมมันรู้ไงมันรู้ว่ามันจะโดนมันก็เลยตามเราด้วยเราจะได้โดนด้วยไงออกไปดิครับออกไปดิครับไม่กล้านี่ว่าโอเคสีฟ้ามาอย่าเพิ่งออกไปนะเดี๋ยวมีคนตามมา มันก็ไม่ออกนะไอ้สีเขียวเนี่ยอยู่ไหน มันก็ไม่ไปไหนเลยอยู่กับเราเอาแล้วครับไม่น่าจะมีใคร ไปจัดเลยจ้า เอ้ามันก็รีบขึ้นมา ไอเวน นี่ชื่อนี้นะทุกคนไอชื่อนี้เลยโอโต้โอโต้เนี่ยหมาครับเป็นคนดีบ้างโอเคตอนนี้เราก็มี task เหลืออยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอชมพูนี่มาเฮ้ยมันมุดท่อมาทุกคนดีที่เราไม่โดนคิวเนี่ยหันษาแน่นอนงานนี้สีแดงบอกเหลืองฉันเห็นสีน้ำตาลลงท่อใช่เหรอสีแดงบอกสีเหลืองอะเดินข้ามศพไปเราบอกว่าชมพูอะน่าสงสัยมันคือสีเหลืองฉันเห็นนะลาก่อยนะสีเหลืองโอเคใช่ด้วย อีกหนึ่งตัวก็คือสีชมพูนั่นเองทุกคนไม่ต้องไปตามหาเอาเฮ้ยกดอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันรู้นี่ว่ามันรู้มันรู้ โอเครีบหนี ปุ่มมันยังใช้ไม่ได้นะครับเหลือประมาณ20 วิเราจะไม่ให้มันคิวนะ มาดิครับมาดิครับผมรู้ครับผมรู้ครับ ดูนะครับมันจะตามเรามานั่งไงนั่งไง <laughs> โดนฆาตกรตามอยู่โอเคทุกคนช่วยด้วยใครก็ได้นี่ไงสีฟ้าสีฟ้าเราจะไปกับสีฟ้า สีฟ้าอยู่ไหนมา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 โอเคเห็นไหมเห็นไหมมันรีบออกไปเลย แหม ไม่รู้จักพี่ทิมซะแล้วน้อง เอ้า มันกดทำไมวะเนี่ยมันกดมาแล้วมันก็เงียบเลยนะเราก็เลยบอกว่าโอเคสีชมพูน่าสงสัยสีดำบอกสีชมพูตามผมตลอดเลย <laughs> ไอ้ชมพูน่าสงสาร โอ้โหสงสารจัง <laughs> บทเราด้วยในสีแดงใครคือสีแดงวะเนี่ย เป็นไรเนี่ยสีแดง เป็นเพื่อนกันปะเนี่ย โอเค bye bye นะเพื่อน ลาก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง Bravo28 ด้วยนะจ๊ะลาไปก่อน